สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับวันนี้ช่องอัฐไทยก็ได้นำข้อมูลเหรียญฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมนะครับนักสะสมมือใหม่ควรที่จะ ดูข้อมูลไว้นะครับก่อนการเก็บสะสมหรือก่อนการซื้อการขายนะครับเพราะว่าแต่ละเหรียญนั้น มี จำนวนการผลิตที่แตกต่างกันนะครับเหรียญไหนที่ผลิตน้อยเหรียญไหนที่ เป็นเหรียญที่นักสะสมเขาต้องการนั้นก็ควรที่จะมีข้อมูลแล้วก็ดูข้อมูลไว้นะครับการมิจฉาชีพมาหลอกมาลวงเราได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้นำเหรียญกระสาบแบบหมุนเวียนชนิดราคาสิบบาทอีกหนึ่งปีนะครับมาฝากให้กับพี่ๆเพื่อนได้รับชมนะครับเพื่อเป็นแนวทางและก็เพื่อเป็นข้อมูลก่อนการเก็บสะสมเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทโลหะสองสีนั้นถ้าบอกตรงๆก็เข้าสู่ระบบตั้งแต่ปีแรกก็คือปีสามหนึ่งเป็นต้นมานะครับปีสามหนึ่งและปัจจุบันนี้ก็ถือว่าราคานั้นสูงพอสมควรนะครับหลักพันขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ปีนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งปีที่ติดอันดับนะครับถือว่าอยู่ในอันดับที่เจ็ดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับนั่นก็คือเหรียญสิบบาทโลหะสองสีแบบหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแล้วมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับด้านหน้าของเหรียญนี้ก็คือเป็นเหรียญสิบบาทโลหะสองสีนะครับเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับชิดขอบฝั่งซ้ายจะเขียนคำว่า ภูมิพลอดุลยเดชชิดขอบฝั่งขวาจะเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้านะครับขอบก็จะเป็นขอบเฟืองสลับเรียบอย่างนี้นะครับนี่นะครับ พลิกมาด้านหลังนะครับตรงด้านก้อยนี้ก็จะสลับลงนะครับ ด้านหน้าขึ้นด้านหลังลงอย่างนี้เป็นเหรียญกระสาบ หมุนเวียนนะครับที่ปกติทั่วไปนะครับ ปีที่มาแนะนำวันนี้ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีนะครับ ที่บอกได้เลยว่าน่าเก็บสะสมมากนะครับ นี่นะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตที่ไม่เยอะนั่นแหละครับ เหรียญปี สี่สี่ แบบสิบบาทโลหะสองสีแบบหมุนเวียนนี้นะครับของพ่อหลวงรเก้านี้จำนวนการผลิตอยู่แค่สองล้าน หกหมื่นเหรียญแค่นั้นเองนะครับ ก็เลยทำให้เป็นเหรียญที่น่าเก็บนะครับจำนวนการผลิตเหรียญหมุนเวียนถ้าอยู่ในระดับหลักล้านหลักสองล้านนี่ถือว่าไม่เยอะนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากค่อนข้างยากเลยก็ว่าได้นะครับณปัจจุบันนี้ ในระบบหมุนเวียนทั่วไปก็คงจะพบเจอได้น้อยหรือว่าแทบจะไม่ได้พบเจอเลยนะครับนอกจากว่าจะมีคนเก็บสะสมเท่านั้นนะครับเพราะว่ามีการเก็บสะสมแล้วแล้วก็มีจำนวนที่น้อยนะครับเลยทำให้เหรียญนี้ถือว่ามีราคานะครับ ราคานั้นถ้าทางออนไลน์หรือว่า ราคาประเมินนะครับเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นั้นนะครับอ้างอิงตามหนังสือนะครับถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับถือว่ามีราคาประเมินที่สูงอยู่นะครับปีสี่สี่นี้นะครับ มีราคาประเมินเหรียญ ยู เอ็น ซี นั้นอยู่ที่ ห้าร้อย บาทเลยนะครับ เป็นราคาประเมินนะครับกับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับแต่ว่าเหรียญที่ผ่านการใช้งานอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานอย่างนี้นะครับราคาก็ตั้งแต่ห้าสิบ บาท หกสิบ บาทถึงหนึ่งร้อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับหรือจะอาจจะร้อยขึ้นก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพและการตกลงระหว่างคนซื้อคนขายนะครับแต่ว่าทางออนไลน์นั้นก็มีลงฝากซื้อฝากขายกันอยู่นะครับถ้าเหรียญที่ผ่านการใช้งานอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นั้นถือว่ามีราคา พอสมควรนะครับเกินหน้าเหรียญไปพอสมควรนะครับถ้าเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับใครที่มีเก็บไว้เยอะๆก็ถือว่าดีนะครับและก็ยิ่งนานวันเข้าไปเท่าไหร่นะครับยิ่งเหรียญหายากเท่าไหร่นะครับ ราคาก็จะพุ่งเท่านั้นนะครับ ก็ฝากให้พี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ ก่อนจะใช้เหรียญนะครับหรือก่อน การเก็บสะสมก็ต้องหาข้อมูลกันก่อนนะครับอย่างปีสี่สี่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่น่าสะสมและก็มีราคาแล้วนะครับณปัจจุบันนี้นะครับเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านั้นณปัจจุบันยิ่ง ถ้าเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยบอกได้เลยว่า มีราคาแล้วก็ยิ่งหายากแล้วนะครับเก็บสะสมไว้เลยนะครับถ้าพบในระบบหมุนเวียนนี่ไม่ว่าจะเป็นพศไหนนะครับ เหรียญหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านี่ เก็บสะสมมาได้เลยนะครับหยอดกระปุกไว้ได้เลยนะครับนับวันนั้นเหรียญหมดไปจากระบบอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ราคาพุ่งแน่นอนนะครับทุกเหรียญทุกพศเก็บได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทสองบาทสามบาทอ่าสองบาทห้าบาทสิบบาทอย่างนี้นะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับเก็บสะสมมาได้เลยนะครับสะสมเล็กสมน้อยไปนะครับหยอดกระปุกนะครับอนาคตข้างหน้าไว้เผื่อลูกเผื่อหลานเรานะครับเผื่อว่าอนาคตข้างหน้านั้น อาจจะเป็นเหรียญที่นักสะสมเขาต้องการแล้วก็เหรียญที่หายากแล้วนะครับจะเป็นเหรียญที่มีราคาหรืออาจจะเป็นเหรียญที่พลิกชีวิตเราได้เลยก็ว่าได้นะครับ เก็บไว้เลยนะครับวันนี้ก็ได้นำมาฝากกันสำหรับเหรียญ สิบ บาทแบบหมุนเวียนพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่อีกหนึ่งปีที่น่าสะสมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม